สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้ก็มาพบกับพี่จ๋าอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่จะมาปล่อยสกุชชี่ที่เหลือนะคะ ตอนนี้เหลือแค่ 3 ชิ้นเท่านั้นเนาะ แล้วก็เป็นของแรกของ iBloom นะคะ ใครไม่มีต้องรีบจับจองนะ มาดู ID Line พี่ก่อนเลยนะคะ ja_nutsara นะคะ รับโอนกับปณ.EMS เนาะ ลงทะเบียน 30 EMS 50 นะคะ เงินปณ.หายพี่ไม่รับผิดชอบนะ แนะนำให้โอนก็ให้โอนดีกว่านะคะ ไม่รับจองเนาะโอนก่อนได้ก่อนนะคะ ส่งของทุกวันพุธและเสาร์ห้ามเร่งนะ แล้วก็ขอบคุณน้องๆที่มาอุดหนุนนะคะ ตอนนี้คือของเหลือเท่านี้แล้วนะคะ เป็นเหมือนจะเป็นของปล่อยนะ เหมือนจะเป็นล็อตสุดท้ายนะคะ หรือว่าบางทีอาจจะมีของกระจิกกระจอกออกมาเพิ่มด้วยนะคะ ก็ส่วนมากนะคะขอบ่นนิดนึงเนาะ ก็เดี๋ยวจะเป็นของแท้นะคะ รับรองราคาถูกแน่นอนเลยนะคะ เป็นของพี่จะรับของมานะ เป็นของแท้เนาะแล้วก็จะมีของไม่แท้ด้วยนะคะ ราคาถูกแน่นอนเนาะ ให้น้องๆติดตามกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูสกุชชี่ชิ้นแรกที่เหลืออยู่นะคะ จะเป็น วอฟเฟิลนะคะ อ่ะ นี่ดีกว่าให้เห็น เป็นวอฟเฟิลนะคะ มาดูแพ็กเกจก่อนเนาะ แพ็กเกจนี้นะคะ คือตัวนี้พี่ทำเองนะ แพ็กเกจ นี่นะคะ แพ็กเกจก็ยับนะ เพราะว่าเป็นแพ็กเกจ original มานะคะ ส่วนตัวนี้มันหายเนาะ นี่นะคะ คือตำหนิ อาจจะมองไม่ค่อยเห็น นี่นะคะ นี่นะคะ มีลายเส้นบลูมนะ เดี๋ยวนะพี่หาให้ นี่นะคะบลูมก็ rare แล้วนะ ตัวนี้เป็นวอฟเฟิลที่ slow มากๆเลยนะคะ นี่เห็นไหมเอ่ย นี่นะคะตำหนิก็แตกๆนี่เนาะ rare แล้วนะคะ เป็น ball chain สีเงินนะ อุ้ย นี่นะคะ ชิ้นนี้ลดราคาเหลือแค่ 320 บาทเท่านั้น คือถูกมากๆเลยนะ ร้านอื่น 400-500 แล้วนะคะ ต่อไปเป็นชูโรสนะ มาดูสภาพแพ็กเกจก่อนนะคะ ก็จะมีสติกเกอร์ด้านหลังนะคะ แล้วก็จะมีแพ็กเกจตัวนี้เนาะ ชูโรสนะคะ แพ็กเกจก็ยับนะ เพราะเป็นแพ็กเกจ original นะคะ เดี๋ยวพี่จะใส่ถุงแก้วไปให้อีกทีเนาะ นี่นะคะ คือนุ่ม slow มากๆเลยนะ ชิ้นนี้ก็ rare เหมือนกันนะคะ ก็จะมีลายเส้นบลูมตรงนี้นะ อาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ ของแท้แน่นอนเนาะ อาจจะรู้ น้องๆน่าจะรู้แหละ ไม่น่าอาจจะรู้นะคะ ก็นี่นะ ตำหนินะคะ ก็จะมีแตกๆตรงนี้ แล้วก็จะมีตรงนี้นะคะ ขอโทษนะคะ ก็นี่นะ ชิ้นนี้นะคะ ราคา 380 บาทเท่านั้นนะคะ ไม่รวมส่งนะ เพราะว่ามันถูกมากๆแล้วนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นช็อตเค้กไอบูมนะคะ แล้วช็อกโกแลตนะ นี่ ไอบลูมนะคะ นี่นะแพ็กเกจมัน คือแบบมันนุ่ม slow มากๆเลยนะคะ ตำหนิก็จะมีนะ มีตรงลูกสตรอเบอรี่นะคะ แล้วก็จะมีแตกๆตรงนี้เนาะ ตรงนี้ด้วยนะคะ แต่ไม่เยอะนะคะ ไม่เยอะ แล้วก็ไม่โหดด้วยนะ ตรงนี้ก็เรียบเนียนนะคะ ชิ้นนี้ราคา 750 บาทเท่านั้น ส่งฟรีนะคะ ส่งฟรี คือมันถูกมากเลยนะ ร้านอื่นเนี่ยก็คือแบบ 800 900เลย900เลยดีกว่านะคะ900 อัพแล้วนะ บางร้านก็จะมี 1,300 1,400ก็มีนะคะ ก็อยากจะให้น้องๆมาอุดหนุนกันเยอะๆนะ ก็3ชิ้นนี้เป็นเหลือปล่อยชิ้น3ชิ้นสุดท้ายแล้วนะคะ ก็ น้องๆมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะ